รอมฎอนจะเปลี่ยนให้คนทุกคน ที่สับสน ชีวิตไม่มีเป้าหมาย ยับยั้งความคิดไม่ดี และมีหนทางที่เดินไป เวลาแห่งกำลังใจให้ก้าวอีกครั้ง เปลี่ยนคนสังคมที่มันเสียหาย ชำระล้างให้ใจเรามีศรัทธา ผู้คนสะอาดโลกใบนี้สะอาดสว่างตา เอกภาพแห่งศรัทธาทั่วพื้นดิน
ให้รอมาดอนกำกับ
เอ้าพี่ดับเครื่องเลยเหรอ
อ้าวทำไมก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ผมอยากจะให้พี่ช่วยสอนขับรถให้หน่อย
โอ้ยทำไมไม่บอกตั้งแต่ปากซอยอ่ะ
ก็เพิ่งนึกได้อะแล้วใครจะไปคิดว่าพี่มาถึงแล้วก็จะดับเครื่องเลย
ไม่รู้เว้ย ไม่ว่าง แค่ไปขับรถจากเต็นท์มือสองมาให้เนี่ยก็เสียเวลามากพอแล้ว เอ็งไม่ดูวิธีขับรถจาก YouTube เอาแล้วกัน
พี่ พี่
บัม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 
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอทำไมวันนี้กลับเย็นอ่ะพี่ พี่พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วนะพี่พาผมไปสอนขับรถหน่อยนะพี่นะ
ทำไมฉันต้องมาเสียเวลาสอนแกด้วยเนี่ย แกก็ไปหาโรงเรียนสอนขับรถดูดิ
โอ้ยพี่อันนั้นค่อยไปหาเสริมเอาก็ได้ผมแค่อยากเรียนพื้นฐานกับพี่ก็เท่านั้นเองนะนะพี่นะนะพี่นะพี่โอ้ พี่ พี่ผมพร้อมแล้วนะพรุ่งนี้ พี่สอนผมหน่อยนะพี่ พี่ พี่ พี่พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วอ่ะสอนผมขับรถหน่อยนะ นะพี่นะ ถ้าพี่ไม่สอนอ่ะผมไม่ขับแล้วนะรถอ่ะ
เออ
Yes. ยอด
Yes
Yes
ไหนโชว์ฝีมือหน่อยดิเรียนกับ
นั่นไง โห
YouTube มาตั้งนานแล้วเนี่ย
สบายมากเดี๋ยวพี่ดูนะผมนะจะไม่ให้เสียชื่อครูทูบแน่นอนฮึม
ตลกเลยเฮ้ย ระวังอย่าขำไม่ออก
นี่ เท้าขวาเหยียบเบรก เข้าเกียร์ดี ค่อยๆปล่อยคันเร่งค่อยๆแตะคันเร่งโอ้ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วพี่พี่ไปแล้วโอ้โอ้
โอ้ยเวอร์ เวอร์จริงๆเลย
โอ้ยพี่ก็ผมเพิ่งเคยลงสนามจริงครั้งแรกนิดนึงต้องมีนิดนึงเออไปนะพร้อมนะไปแล้ว
เฮ้ยต้องไปเบรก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 ฝั่งฉันน่ะไม่มีเบรกเหมือนโรงเรียนหัดขับรถยนต์ด้วย เนี่ยแต่ขาฉันเนี่ยก็ช่วยเบรกจนขาเก่งไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ไม่เอาละอะไรก็ไม่รู้ ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ใครครับ
เออ รถก็ไม่เยอะ เองขับแล้วกัน ก็ระวังระวังหน่อยนะ
อ๋อก็ได้ก็ได้ขับก็ได้
เฮ้ยเบา เบา
โอ้ใจเย็นๆสิพี่
โอ้ย จะได้นั่งสบายๆบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย
เออเออ
โอ้ยเบาๆ เอาช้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 าเออช้ากว่านี้ เฮ้ยเบรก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  ทำไมขับรถโง่แบบนี้วะ
ก็ผมกลัวขับไปชนเขานี่พี่
กลัวชนก็เบรกดิจะเหยียบคันเร่งทำไมอ่ะ
ก็พี่ก็เห็นว่าผมเบรกแล้วอ่ะแต่มันตกใจอ่ะพี่
แล้วทำไมไม่หักหลบกำแพงเนี่ยโหยขับรถโง่แบบนี้อย่าขับเลยดีกว่าไปโหนรถเมล์เหมือนเดิมเอาไหม พูดแล้วเสียอารมณ์ว่ะนี่ฉันไม่อยากลงไปดูซากที่อยู่ข้างหน้ารถกันเลยเนี่ย ดีนะเป็นรถมือสองถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยแพงแน่ๆไอ้ค่าซ่อมไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ช่วยแกแน่นอน
เออ ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วย พี่รู้อะไรไหม พี่ไม่น่าโตมาเลย เพราะว่าตอนที่พี่เด็กๆพี่ดีกว่านี้เยอะ
ทำไม ดีไง
พี่จำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าตอนที่พี่เด็กๆพี่เป็นคนสอนผมขี่จักรยานครั้งแรกอะ ตอนนั้น พี่ไม่เคยดุผมเลยสักคำ
เร็วๆทรงตัวให้มั่นนะ เอ้ยมองไปข้างหน้าด้วย แล้วเบรกก็จับให้มั่นเลยนะเนี่ย บอกว่าให้จับเบรกให้มั่นไง เออ เอ้ยเท้าอ่ะ เหยียบดีๆ เฮ้ยอย่าลืมมองไปข้างหน้า นี่เดี๋ยวแกปั่นไปเรื่อยๆเลยนะพี่จะลองปล่อยมือดู
อย่าเพิ่งปล่อยมือสิพี่ ก็ผมกลัวล้มอ่ะ
แล้วถ้าแกไม่ปล่อยมือเนี่ยเมื่อไหร่จะปั่นเป็นฮะ
ก็ผมกลัวล้มแล้วเจ็บอ่ะ
นี่แกรู้ไหม กว่าที่พี่จะปั่นจักรยานเป็นเนี่ย พี่ก็ล้มได้แผลมาเหมือนกันแหละ แล้วแกรู้ไหม กว่าที่เด็กทุกคนเนี่ยจะปั่นจักรยานเป็น พวกเขาก็ล้มได้แผลมากันทั้งนั้นแหละแต่หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ปั่นได้ เพราะเขารู้เขาจะกดเบรกตอนไหน แล้วเขาจะเอาขาลงเมื่อไหร่ เพื่อที่ไม่ให้ตัวเองล้ม ปะ พี่เชื่อว่าแกทำได้สู้ๆ เอา
พี่รู้ไหม ว่าผมจำคำที่พี่สอนได้ขึ้นใจเลยนะ พอผมโตมา ผมถึงรู้ไง ว่ามันโคตรปรัชญาเลย แล้วผมก็เอาคำสอนที่พี่สอนผมอะ มาใช้กับการทำงานของผมครั้งแรก พี่รู้ไหม ว่าพี่เป็นต้นแบบของผมเลยนะ พอผมซื้อรถมาคันแรก ผมเลยนึกถึงพี่ไง ผมอยากให้พี่อ่ะเป็นคนสอนผมเหมือนตอนเด็กๆเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมอ่ะ อยากจะมีช่วงเวลาดีๆกับพี่บ้าง
เพราะพอเราโตมา เราก็ไม่ค่อยได้คุยกัน พี่ก็เครียดกับงาน ส่วนผมก็เครียดกับงานเหมือนกัน ผมไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นอีกแล้วพี่ ขอปรัชญาในการขับรถคันแรกหน่อยดิพี่
เท่าที่มีประสบการณ์มา ปรัชญาสั้นๆก็คือ ขับไปเลย
เลยเลยพี่มันไกลนะ
โอ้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 อยากชกคนข้างๆใช่ไหมลูกโอ้อยากชกคนที่มันกวนประสาทใช่ไหมลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
อ่าโอเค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 ไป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 ละไปละ แต่ไปข้างหน้าไม่ได้นะข้างหน้ามีกำแพงต้องถอยหลังก่อน
จ้ะ ให้ว่องเลย
ไปนะ
ใจเย็นใจเย็น
ให้รอมาดอนกำกับตัวเรา ขัดเกลาสีเทา ให้ขาวสะอาดตาบทในรอมาดอนคือความตักวา ทุกคนสวมบทเดียวกัน
ให้ละครเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคน รอมฎอนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสังคม ชีวิตผู้ศรัทธา จะไขว่คว้าสวมบทด้วยจำนนเฝ้ารอเมตตาจากพระองค์ทรง